โอเคครับคราวที่แล้วนะครับที่อัดไปคือไฟมันเสียนะครับ เสียงมันไม่ค่อยมีนะครับแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ ก็เลยต้องมาอัดใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับไปป้อมตำรวจใช่ไหมครับทำไมป้อมตำรวจเสร็จใช่ไหมก็คือพี่เขาคนที่ว่าขโมยรองเท้าก็ไปด้วยนะครับ คือไปทั้งสองคนเลยแฟนผมก็ไปด้วยนะครับ แล้วก็พี่แกก็นัดเพื่อนไปนะครับแล้วก็พอไปถึงป้อมตำรวจใช่ไหมครับก็ไปพบร้อยเวรพอร้อยเวรก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรแบบนี้ก็เล่าให้ร้อยเวรฟัง แล้วสิ่งนี้แกก็บอกว่ามันเอามาผิดอะไรกับคนเมาไม่ได้ ผมก็งงใช่ไหมว่าเขาสร้างความเดือดร้อนเขาผิดอะไรเขาไม่ได้ แล้วสิ่งนี้แกก็บอกว่ารองเท้าเนี่ยมันไม่ได้ถือว่าขโมย เพราะว่าถ้าขโมยเขาไม่ได้พาตั้งชุงชางแบบนั้น เพราะว่าเขาพาไปตั้งไว้หน้าห้องแบบเนี้ยผมก็เอ๊ะงงว่าทำไมเอาผิดอะไรเขาไม่ได้ทั้งๆที่เขามาหยิบของของเราไปใช่ไหมเขาบอกว่ามันเห็นอยู่อ่ะมันไม่ได้ขโมย ถ้าขโมยมันต้องพาไปแอบอ่ะผมก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าพี่เขาก็แบบพี่ก็ไม่ได้เอาความอะไรเพราะว่าของพี่เขาใช่ไหมแล้วทีนี้ผมก็จะเอาความเรื่องที่ว่ามาเคาะประตูแบบสร้างความเดือดร้อนแบบจะเข้ามาในห้องอะไรแบบเนี้ยแล้วร้อยเวรก็บอกอีกว่ามันเอาผิดเขาไม่ได้ว่าเขามาเคาะประตูเขาไม่ได้เข้ามาในห้อง แล้วแกก็บอกว่ามันไม่ได้มีในกฎหมายนะว่าข้อห้ามเคาะประตู เอ้าผมก็งง เอ๊ะได้เหรอวะอะไรแบบนี้ ผมก็คิดว่าถ้าสมมติแกไม่ได้มาเคาะประตูเฉยๆแกมาทำอย่างอื่นด้วย แกพกอาวุธมีดมาแบบจะทำร้ายร่างกายแบบเนี้ยว่าเพราะว่าแกก็เข้าใจผิดว่าเมียแกอยู่ในห้องว่าแอบเมียแกใช่แล้วถ้าสมมติแกไม่ได้มาเฉยๆแกไม่ได้มาแบบเคาะประตูเฉยๆแล้วจะทำยังไงแต่ผมถามไปนะว่าแล้วถ้าสมมติแกไม่ได้มาแบบเคาะประตูเฉยๆอนาคตแกแบบไม่ได้มาเคาะแบบเนี้ยแล้วแกก็แล้วร้อยเวรก็บอกว่าน้องคิดว่าแบบแกจะแค้นน้องแล้วแบบอนาคตแกจะมาฟันน้องเหรอมันไม่เกิดขึ้นทีอ่ะน้องอย่าไปคาดการณ์ก่อนอะไรแบบเนี้ยน้องมองปัจจุบันแกบอกแบบนี้เลย แล้วผมก็บอกว่าผมก็งงทำไมแบบแกพูดอย่างนี้ถ้าสมมติว่าแกไม่ได้แบบมาเคาะประตูเฉยๆอ่ะแล้วเอาความคนเมาได้ไหมถ้าอย่างนั้นอ่ะขนาดแบบตอนเนี้ยสร้างความเดือดร้อนแล้วอีกอย่างหอผมมันก็เป็นนักศึกษาหมดแล้วแบบไม่ยอมจับไม่ยอมอะไรแบบเนี้ยเอาไปขังไว้แค่แบบให้หายเมาคืนนึงผมก็โอเคงั้นก็ไม่เป็นไรที่มาเล่านะครับ ก็มาเล่าไว้แบบเป็นอุทาหรณ์นะครับว่าอยู่หอนะครับต้องทำตัวยังไงสถานการณ์แบบเนี้ยก็คือมีคนมาเคาะประตูแบบเนี้ยก็ห้ามออกจากห้องนะครับถ้าหาเจ้าของหอนะครับแจ้งเจ้าของหอว่าเกิดอะไรขึ้นให้เขามาก่อนนะครับ ให้เขามาเคลียร์ให้มาอะไรแบบเราค่อยออกไปนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะได้รับอันตรายอะไรหรือเปล่านะครับคนที่ว่ามาเคาะประตูห้องผมลุงนั้นก็โดนย้ายไปเรียบร้อยนะครับ ก็สร้างความเดือดร้อนนะครับ เจ้าของหอเขาค่อยออกอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอุทาหรณ์ให้ดีเลยนะครับเจอกับตัวเองต้องทำยังไงนะครับ ก็คือห้ามออกจากห้องนะครับ คือไม่ต้องอะไรเลยคือแจ้งตำรวจแจ้งเจ้าของไปนะครับรอจนกว่าเขาจะมาแล้วค่อยออกไปชี้ตัวนะครับ ว่าไอ้คนนี้ใช่อะไรหรือเปล่าอย่างนี้ต้องสร้างความเดือดร้อนอยู่นะครับโอเคครับแค่กำลังใจเยอะเลยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปเล่าประสบการณ์แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ